วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย นายยิ่งยศ อ่ำประไพ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และนายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ลงพื้นที่ตรวจดูสถานการณ์น้ำ และรับฟังปัญหาน้ำท่วมจากประชาชน บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำท่าจีน ตั้งแต่สำนักงานป่าไม้จังหวัดสุพรรณบุรี จนถึงศาลเจ้าแม่ทับทิม อันสืบเนื่องจากได้มีฝนตกหนักติดต่อเป็นเวลานานในพื้นที่ ทำให้เกิดน้ำท่วมขัง และไหลเข้าสู่บ้านเรือน ริมเขื่อนแม่น้ำท่าจีน และสั่งการให้งานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย ติดตั้งเครื่องสูบน้ำ และเร่งระบายน้ำที่ท่วมขังบริเวณศาลเจ้าแม่ทับทิม